โย่ สวัสดีครับผม วันนี้พาไปดูต้นเหลียงทั้งหมดมีกี่ต้นนะ เมื่อกี้สองต้นแรกนั้นเก็บไปแล้วนะครับ เก็บไปแล้ว แล้วก็หมดไปแล้ว แล้วก็มีต้นล่างหนึ่งต้น เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนเขานะ ต้นสุดท้ายเลย ต้นนี้แหละ ช็อตเด็ดเลยแหละ ช็อตเด็ดเลย สุดๆ มาก นี่ครับ อยู่ท้ายไร่ ต้นสุดท้ายนะครับ อยู่ท้ายไร่เลย ดูนั่น เป็นทางนั่น นั่น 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 เป็นรอย เป็นทางช้างเดินนะครับ เป็นทางช้างเดิน นี่ครับผม เขาจะเดินตรงนั้นนะ นั่นครับผม แล้วก็เดินขึ้นไปบนโน้นแล้วครับ ผมไปเช็คดูแล้วว่า เดินขึ้นไปบนโน้นนะครับ นั่นเป็นเรียงอยู่ตรงนั้นนะ นี่ครับผม เนี่ยรอยเขาเดินอยู่นะครับ นี่ก็เป็นขี้ช้างของเขาเองครับผม นี่ครับ ท้ายไร่เป็นติดป่าแก่ ป่าสงวนนะครับผม เป็นป่าสงวนเลย ของผมก็เป็นสุดเขต